เดี๋ยวนี้เราเป็นแบบนี้ หนึ่งสัปดาห์เป็นประมาณ เหลืออยู่วันเดียวมั้งที่ไม่เป็น เดี๋ยวนี้เป็นบ่อยมาก แล้วว่าเราต้องพิจารณาตัวเองเยอะแล้วเนี่ย น่ะเห็นไหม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 จะปิดบ้านแก เมื่อกี้ลืมกุญแจรถก็ขึ้นแมวกุญแจรถ ปิดบ้านล็อกนะ คราวคราวนี้ปุ๊บ จะล็อกบ้านอีกเหมือนกัน ลืมกุญแจบ้านแล้วล็อกปุ๊บเข้าบ้านไม่ได้กู เป็นคนยังไงวะ สรุปเดินเข้าเดินออกบ้านสามร้อยรอบ ไม่ต้องมาทำงาน ช้าไปอีก กินยา ไปแล้ว แต่จะกินแค่กลางคืนเพราะมันหลับดีมาก หลับแบบหลับจริงจังเลย หลับจะรู้สึกแบบโอ๊ยเล็ก ซ้อมตายหรือไง ไอ้อ้วน มันขึ้นเขาไหวด้วยเหรอเนี่ย หมาอ้วน โอเค ขับรถละ วันนี้ไม่ประชุมอีกแล้ว งานก็เยอะ ประชุมก็เยอะ ประชุมจังเลย งานก็ไม่เสร็จ ให้เวลาการทำงาน สี่ห้าวันนี่ ประชุมสามวันที่ผ่านมาในงานไม่ค่อยกระเตื้องเลย เฮ้ย ได้ประโยชน์เปล่าก็ไม่รู้ แต่เขาสั่งก็ทำ เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนาะ ประชุมเก่ง งานไม่เสร็จ ประชุมเยอะ ประชุมทุกวัน ประชุมไปเถอะ งานแม่งไม่ได้กระเตื้อง
เราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ก็ได้
อ่า มาร้านใหม่อ่ะ มาฝรั่งเศส
นี่แบนแน่เลย
มาเที่ยวฝรั่งเศสพาน้องมาเที่ยวฝรั่งเศส
ที่ที่แรกเราลืมผู้กลางไง
อ๋อ
ว่าทางผ่านมันมีอะไรมาก ที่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  กูเกลียดมากเลยตรงนี้ กูไม่ถูกกลางหูลูกตาพากูไปกินอาหารเกาหลี
แล้วก็ซื้อ นมกระป๋องแดงไปกินด้วย สวยไหม นี่
ทำไมของเราไม่
โลโก้ โลโก้
มึงนี่
ครับผม
ใช่ตอนแรกก็ถามเล็กๆมึงสั่งอันนี้ก็ไม่ให้เสียน้ำใจได้ได้ได้
ถ่ายเพื่อนๆด้วยถ่ายเพื่อนๆอีดูไม่กินละ
ไม่ถ่ายอะเอาไปไม่ใช่ของเรา
เอาโชว์ดีกว่า
ดูช้อน
เหมือนเดิม เนื่องจากประชุมเก่งก็ต้องมานั่งปั่นตอนช่วง อืม เย็นอย่างเงี้ย มืดบ่าย ฉันยังไม่ได้สมัครเลยอ่ะ โอ้ย กลัวกดสมัครไปแล้วไม่มีเวลาอ่านหนังสือด้วยอ่ะ ทำไมแผนฉันเยอะไปหมดขนาดนี้งงจังเลย กลัวไม่เต็มที่กับอะไรเลยสักอย่างยังไงดีอ่ะ หรือว่ายังไม่ต้องสมัครดีวะกลัวมันแบบ กลัวมันเปล่าประโยชน์อ่ะ มันต้องมีอีกข้างหน้าใช่ไหม อืม เสียดายเวลาตัวเองจังเลยวะ พอพอเดี๋ยวทำก่อนนะ อยากให้มันเสร็จอ่ะพรุ่งนี้ได้คีย์ ปวดฟัน น่าจะอีกวันสองวันนะที่จะต้องกลับมืดๆแบบนี้ <laughs> สู้ๆนะ Siri ปวดฟันนะเนี่ย <laughs> ค่ะ เผ็ดจ้า และนี่ก็ยา